ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว arto ไอ้ 7500 ครับ เดี๋ยวผมสิแกะกล่องให้เบิ่งภายในครับ มาเบิ่งกัน นะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งแล้วผมสิไปปรับจูนเครื่องนะครับ แล้วผมสิลองสตาร์ทฟังเสียง นี่ครับผมนี่ arto CS 7500e ครับ นะครับ กำลังแรงม้านี่มันสิแฮงกว่าไอ้ตัว arto 720 นี่ครับ มันอยู่ที่ 0.56 HP ครับ ส่วนตัวนั้นครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นของ arto 720 ครับ arto 720 กำลังแรงม้าจะอยู่ที่ 0.37 HP ครับผมนะ ที่ต่างกันอยู่ 37 กับ 56 ครับ โอเค กล่องคือกันเลยครับ ตัวเครื่องก็คล้ายๆ กันนะครับ ต่างกันนิดเดียว เดี๋ยวผมไปเบิ่ง เดี๋ยวเอาพวกของแถม ของแถมก็มีแกลลอนส่วนน้ำมัน ชุดประแจ เครื่องมือครับ นะ ไม่ต้องเบิ่งหรอกเนาะพี่น้อง เบสิกพื้นฐานครับ เบสิกพื้นฐาน ไม่ต้องดูครับ ไม่ต้องดู นี่ครับ เซฟตี้บาร์ทำมาสวยงามมากเลยครับ ผมว่ามันงามดีครับ มันเป็นไอ้ชึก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  โอ้ โอเค โอเค สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งของแถมมีอย่างแน่ก็มีโซ่ครับ เบสิกพื้นฐานทั่วไปครับ โซ่ตัด 3 8P ขนาดเล็กครับ สำหรับใส่บาร์ 11.5 นิ้ว แล้วก็มีบาร์ครับ ก็เป็นบาร์ของ arto เขานะครับ บาร์ arto ครับ โอ้ เป็นบาร์ 11 นิ้วเด้อ บ่มีจุดห้านะครับ เป็นบาร์ 11 นิ้วครับ โอ้ เสียงแพร่ห้อง ได้ยินบ่พี่น้อง อันนี้เป็นเซฟตี้บาร์ครับ เซฟตี้บาร์ แล้วก็มีนี่ครับ เอกสารกำกับมานำครับ เอกสารกำกับ ผ่านการตรวจสอบวัดกำลังแรงม้าอะไรเรียบร้อยหมดครับ นี่ครับ แรงม้าสูงสุดครับ 0.56 นะครับ โอเค มา แล้วก็มี อ้าว คือให้มาหลายแผ่นแท้ ให้มาสองแผ่นเลยวะ แล้วก็มีครับ นี่หนังสือคู่มือครับ หนังสือคู่มือครับผมนะ อ่ะ ไม่ต้องสนใจมัน มา เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเอากล่องออกก่อน นี่ครับ ผมเคยมาขายอยู่ช่วง 3 ปีที่แล้วครับ แต่ว่า arto 7500 เวอร์ชันนี้ที่ว่าผมมาขายงวดก่อนนี่ รูปลักษณ์ไอ้ภายนอกมันจะไม่เหมือนกันครับ คนละอย่างกันเลยครับ อันนี้เป็นแบบว่าแบบเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันอัปเดตเขานะครับ จะสวยงามดีอยู่ครับ จุดสตาร์ทเขาก็เฮ็ดมาแบบ โอ้โหครับ ลูกเล่นแพร่วๆครับ อ่ะ เอาได้อยู่เอาได้อยู่ ส่วนด้านบนครับ ด้านบนก็ยังฝาครอบกรองอากาศก็จะเหมือนกับตัว arto 720นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอามาวางใกล้ๆกันนะครับ วางใกล้ๆกันดีกว่าจะได้เปรียบเทียบครับ ตัวนี้เป็น arto 720ครับ ก็อากาศรูปลักษณ์คล้ายๆกันครับ เหมือนกันได้เลยนะครับ แต่มี เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้บ่เกี่ยว เพราะว่าตัวไอ้720มันรีวิวไปแล้วครับ เดี๋ยวดูกันตัวนี้ดีกว่า ครับ โช้ค โช้คฝั่งนี้ก็เป็นมาพร้อมกับชุดสเตอร์แหวนครับ อยู่ด้านในพี่น้องเป็นมืดๆเราแนมเห็นนะครับที่ผมชี้ครับด้านในครับ เป็นสเตอร์แหวนขนาดของสเตอร์แหวนก็คือ3 8-7นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตที่คนตัดไม้ชอบใช้กันครับสเตอร์แหวนรุ่นนี้ แขนขาด ภาพรวมๆนะครับ ก็สวยงามดีนะครับผม มีหมายเลขแข้งเครื่องมาด้วยครับครับผมเนี่ย ครับหมายเลขไอตัวเครื่องมานำ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบท่อเสีย3รูเหมือนเดิมครับ ก็จะ รูปแบบเดียวกันกับ arto 720เลยนะครับ เหมือนกันนี้นะครับผม ระบบสตาร์ทก็เป็น easy start ครับ เป็นแบบสตาร์ทลานเบาสปริง2ชั้นครับ จะนิ่มดีครับ เดี๋ยวผมสีไปลองไอ้ปรับจูนสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงครับ รู้สึกว่าสีมันมืดแน่เลยเว้ย เดี๋ยวฝากให้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปสิบ่จบเนาะเดี๋ยวเขาสิหนวกหูไปกันเลย เปลี่ยนใจแล้วครับเปลี่ยนใจแล้ว ครับ ไอ้ด้านนอกมันมืดครับ มันมืดมันมองไม่เห็นครับ มันมองไม่เห็น ผมขี้เกียจย้ายไฟไปตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทตรงนี้เลยดีกว่าครับนะ มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกัน นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดกรองอากาศก่อนนะครับ เพราะว่าผมปรับจูนคาบู ถ้าไม่เปิดกรองอากาศนะครับมันจะแนมไม่เห็น <laughs> มันจะมองไม่เห็นครับ ผมอยากให้พวกเจ้าเบิ่งหน้ามันนะพี่น้องเข้าใจบ่ โอเค เปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนนะครับ การเปิดคือเปิดคือด้านบนแบบนี้เด้อนั่นไป ดึงโช้คมาดึงโช้คค้างเลยครับผม ก็ขออภัยครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับนะ <laughs> ฝากเว่านะครับพี่น้อง ผมยานพวกเจ้าญาติเว่านะครับ ผมลืมบอกไปแล้วครับไอ arto 7500เนี่ยตัวนี้ครับผมนะมันสิมีมองไอระดับ ไอพลาสติกใสสำหรับดูน้ำมันเบนซินครับเหมือนกันกับเจ้า arto 7200e ครับเหมือนกันนี่เลยครับตัวนี้นะแล้วตัวนี้ครับเป็นพลาสติกใสข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือว่าเวลา เราใช้งานไปสักพักนะครับ ถ้าเราขี้เกียจเปิดฝาน้ำมันมาดูน้ำมันระดับน้ำมันครับ ก็ให้เรามองด้านนอกได้เลยครับผมมันจะแนมเห็นนะครับ <laughs> มา ลุย มาดูลายมันเสียวล่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มาลองนับเบิ้งตะเกียร์ที่ติดครับลานเบาเขาลานเบา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสียงดังเลยวะ <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่กรองอากาศแล้วก็จะใส่ฝาครอบกรองอากาศนะครับแล้วผมจะสตาร์ทไฟอีกรอบหนึ่งครับเอาอีกแค่รอบเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอยากเขาหนวกหูผมนะครับแต่ว่าก็ดีอยู่นะครับเพราะบ้านผมมันอยู่ห่างไกล เขตชุมชนพอสมควรครับน่าจะประมาณเกือบ2 กิโลนะพี่น้อง ถึงบ่ ครับ ก็เสียงเครื่องสีดังเข้าไปในเขตชุมชนอยู่หรอกแต่ว่าก็สีดังบ่แห้งบ่ได้นะคิดว่า เดี๋ยวเลยครับผมหมุนยังบ่ตรงเลยนี่ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงอีกรอบหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยว <laughs> เอาสีดีกว่าครับเดี๋ยวมือหลังก็ยังปรับจูนใหม่ โอเคครับ มันเสียงดังเนาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าครับผมจะปรับจูนใหม่ อันนี้ปรับยังไม่สุดนะครับ มันยังไม่เสถียรครับระบบอากาศกับน้ำมันมันยังไม่ลงตัวครับมันยัง มันยังดังแตกๆอยู่ถ้าเครื่องแห้งมันจะดัง มันจะดังแหลม มันจะเป็นก้อนแหลมๆสิครับเสียงมันจะไปเป็นก้อนแหลมๆอันนั้นคือเครื่องที่ว่า ปรับจูนได้เต็มที่แล้วนะครับมันจะดังประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้มันยังดังแบบ คือยังขัวตกแตกไหม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะเริ่มบอกไปครับ ผมเอามาขายนะนี่ครับ ผมเอามาขายนะ เออจริงๆจริงว่ะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงไหนดีวะเอาไว้ประมาณนี้เนาะ โอเคโอเค เอาเบอร์โทรไว้ประมาณนี้ครับ นี่ครับนะ เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อได้ไลน์สั่งจองสั่งซื้อมาเลยครับนะผมเดี๋ยวจะส่งให้เก็บเงินไปทางครับไม่ต้องโอนเงินมานะครับ เดี๋ยวผมส่งไปทางให้นะครับหรือว่าใครโอนมาก็แล้วแต่ <laughs> ครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม